ผ่านไป พวกเราก็เป็นองครักษ์ของนางพญาด้วยเช่นเดียวกัน มีสิทธิจะไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องมีคำถาม พวกเราไปถึงท้องพระโรงโดยปลอดภัย ยามนั้นช่างเงียบสงบ และโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง แม้แต่เสียงฝีเท้าของพวกเรา ก็สะท้อนก้องกับกำแพงสูงตระหง่านอยู่ไปมา บังเกิดเป็นเสียงก้องแปลกประหลาด และยิ่งฟังดูน่าขนลุกขึ้นไปอีก เมื่อสะท้อนกับเพดานโค้งเบื้องบน เหมือนกับเสียงหลอกหลอนจากปีศาจของคนซึ่งตายไปแล้ว มาเดินย่ำเท้ายังสถานที่อันเคยเป็นที่เดินของพวกเขา มันเป็นสถานที่อันชวนให้ขนลุก และทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัด